เว้าให้ฟังได้ค่ะ เว้าให้ทุกดวงจิตฟังค่ะ แต่อาจจะไม่ถูกกิเลสของแต่ละคนบ้าง ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าทุกคนมีกิเลส แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าถูกใจไผและบ่ถูกใจ เว้าไปตามจิตดวงนี้เว้าออกมา แล้วก็เว้าด้วยความเมตตา ด้วยเมตตาถึงได้เว้าให้ฟัง นี่แหละค่ะ ทุกคนเป็นทาสของกิเลสกาม นี่แหละค่ะ ทุกข์มาก ยึดมากค่ะ นี่แหละ บางคนกระวนกระวาย โอ้โห นี่บ่เห็นเจ็ดมื้อนี่อยู่บ่ได้ละค่ะ สิตายละ ทุกข์ พอเห็นมื้อเดียว โอ้โห อิ่มทั้งวันหลายวัน <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นมาแล้วค่ะ แม่ชีเป็นมาแล้ว เจอด้วยตัวเองถึงเว้าได้ ถ้าไม่เจอเว้าบ่ได้ เดี๋ยวนี้เห็นกันธรรมดาแล้วค่ะ สงสาร รักคนเดียวในโลก จะรักตลอดไป <laughs> เพิ่นเว้าว่า ชาติหน้า ข้อยก็จะเป็นหมูเป็นไก่เจ้าได้วะ เพิ่นเว้าค่ะ เพิ่นเว้าว่า โอ้ย ชาตินี้หั่นข้อยบ่ได้กับเจ้า ข้อยก็สิไปเป็นหมูเป็นไก่อยู่นำเจ้า มันจั่งอยู่ใกล้เจ้าวะ เว้าต่อหน้าเลย ชาติหน้านี่ ข้อยสิ คันบ่ได้กับเจ้า ข้อยสิไปเป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่เจ้า บัดนี้ไปบอกว่า ข้อยบ่เป็นหยังเจ้าแล้วเด้อ <laughs> ไปบอกไปมื้อนั้น โอ้ย อันต่อไปนี่ข้อยบ่ได้เป็นหยังเจ้าแล้วเด้อ ว่าข้อยบ่ได้เป็นหมูเป็นไก่เจ้าแล้วเด้อว่ะ ข้อยเลิกแล้วว่ะ แต่จักสิเข้าใจบ่เข้าใจ แต่บอกแล้วว่า ต่อไปนี้ชาติสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกัน แล้วก็จะไม่ได้เป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรคุณแล้วนะ
คงสิเลิกแล้วจะโดน
<laughs> ขึ้นรถมานั่งก็โดดลงรถเลย
แล้วก็คงสิเลิกแล้ว โอ้ย มันเลิกแล้ว เขาก็สิเลิก
บ่มาใกล้เลยแหละ น้องนุ่งมากับบอกให้มากับบ่มา
มันเป็นแบบบ่ได้มีความแบบว่ารัก มีแต่ความว่า เออ สงสาร เป็นตาลิโตนเนาะ ลิโตนเขาเนาะ
ลิโตนเขา
แต่แบบความรักความใคร่น่ะมันบ่แบบบ่มีค่ะแม่
แต่ตอนนั้นน่ะแม่มีสิ แต่ตอนนี้ตอนพอจบแล้วถึงไม่มี ตอนที่ยังไม่จบมันก็มี รัก อยากอยู่ใกล้ อยากเอาเขามาเป็นสามี ถ้าเมียเขาตายเมื่อไหร่ ผัวเราตายเมื่อไหร่ เราก็จองแล้วค่ะ <laughs> เราจะเอาแล้ว เราจะอยู่กับเขาแล้ว
ตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้น แต่พอตอนนั้นแม่ยังไม่มาบวชชีนะ แม่อยู่บ้านอยู่ ตอนนั้นยังไม่บวชชีนะ ที่แม่เห็นน่ะ เห็นว่า โอ้ มึงหลอกกูนี่หว่า ตอนนั้นยังไม่โกนหัวค่ะ อยู่ที่บ้าน แต่เห็นธรรมะโดยอัตโนมัติ เพราะว่าแม่เดินจงกรม 1 ชั่วโมง นั่งสมาธิ 1 ชั่วโมง แล้วก็กลางวันก็ระลึกรู้อยู่ เหมือนว่าดูกายอยู่ตลอดแบบนี้นะคะ คือจิตอยู่ในกายบ่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็เลยเห็น ก็เลยตั้งแต่อยู่บ้าน ตั้งแต่ยังบ่ได้มาโกนหัวนะคะ ที่แม่ชีเห็นว่า โอ้ มึงหลอกกูนะ นะคะ ตอนมาโกนหัวนี่หมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว คือไม่มีอะไรกับใครแล้ว คือจิตดวงนี้ไม่เอาแล้วค่ะ เห็นว่ากิเลสมันร้ายมาก แล้วก็เห็นว่าในโลกนี้บ่มีใผที่จะมาเหมาะสมกับเรา และเราก็ไม่เหมาะสมกับใครแล้ว ในชาตินี้ ก็แบบนั้นแหละค่ะ ก็ถึงได้ออกมาบวช แต่ตอนยังบ่บวช ตอนยังบ่โกนหัวค่ะ ตอนนั้นมีผัวอยู่ค่ะ ผัวยังบ่ตาย ผัวกูตายแหละ เมียมันตายกูสิไปเอา โอ้โห นี่คือกิเลสค่ะ นี่คือกิเลสทุกคน ถ้าฟังไปแล้วญาติธรรมฟังแล้วคงบางคนก็จะเหมือนแม่ชีบ้าง
คล้าย
ก็ปล่อยนะคะ
เหมือนค่ะแม่เหมือนลูก
ค่ะ นั่นคือกิเลสค่ะ
คล้ายๆกันค่ะ
คล้ายกันเลย
ค่ะ
คล้ายๆกัน
ทุกคนต้องมีความจำค่ะ มีคือว่าความรักความหลังนะคะ
มี เออมี
ค่ะไม่ต้องปฏิเสธค่ะ
หนูก็เป็น
ฟังไว้อยู่ฟังไว้อยู่ยังไม่ลืมเลยเนี่ย
ค่ะ <laughs>
แต่ยังไม่เผยเท่าไหร่
หนูก็เป็น
แต่นั่นคือกิเลสค่ะ
เออ
นั่นคือมันหลอกเรา
เออ
พอทำไปทำไปมันมีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไร
ค่ะ
กายนี้ก็ไม่มีอะไร จิตนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นธรรมชาติ แต่ที่เป็นหมกมุ่นในนั่นในนี่นะคือกิเลสทั้งนั้น
ค่ะ
นี่แหละค่ะ อ๋อ ก็คงขอให้มีความสุขค่ะ ยาครูเพจ TikTok บอกค่ะ โอ้ค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ แม่ชีก็เว้ามันไปหน่อยค่ะวันนี้
ค่ะ
เหมือนว่าวันนี้อยากพูดเรื่องกิเลสกาม
ค่ะ
เพราะว่าแม่ชียังบอกเว้าถึงขั้นนี้จะเถื่อเว้าแล้วแต่เช้าอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ รอบสองนี่ค่ะ เหมือนว่าเห็นว่าสิ่งสกปรกทั้งหลายด้วยกิเลสกาม
ค่ะ
ค่ะ แล้วแม่ชีก็เห็นเองรู้เองแม่ชีเป็นเองค่ะ
มันแม่รู้เลยเนาะ
ค่ะ รู้สิ
มันแม่รู้
รู้เมื่อเช้านี้ก็เว้าใส่หลวงพ่อนะ
ค่ะ
หลวงพ่อนั้นก็เป็น แล้วก็เป็นทุกคน ยาคู่ก็เป็นพระก็เป็นหมดค่ะ เป็นหมดเลยค่ะ ทุกคนในโลกนี้
เป็นค่ะแม่เป็น
ไม่มีใครไม่เป็นค่ะในโลกนี้มีความหลังหมด มีความรักความหลังหมดละค่ะ ไม่ได้เว้าไผค่ะ ชีก็เป็น ใครก็เป็นหมดค่ะในโลกใบนี้ ใครและใครจะยอมรับว่าใครเป็น
อ่า
ก็เป็นทุกคนละค่ะ นอกจากพระอรหันต์ที่หลุดพ้นแล้ว ท่านถึงไม่มีความหลัง
อ่า
ท่านถึงไม่มีความรัก ค่ะ ถ้ามนุษย์ทั้งหลายเกิดมา15 16 ปีก็มีความรักแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วพอเขาไปแต่งงานเขามีความหลังแล้วค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ มีทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ผลสุดท้ายแล้วก็ชำระชำระชำระก็หมดแล้วค่ะ ทุกคนมีอดีตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีอดีตเราจะ ดับกิเลสนั้นด้วย ดับกิเลสนั้นด้วย พุทโธค่ะ อดีตนั้นน่ะ เราจะดับ พุทโธ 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 ตัวนี้ค่ะ ตัวสติตัวนี้จะดับได้ค่ะ ดับกิเลส ดับอดีต ดับไม่มีอนาคตไม่มีอดีตก็คือจบแล้วค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ ไปถึงที่สุดแล้ว โอ้แม่ชีว่ามันค่ะ วันนี้รัวเลยค่ะ ยิง M16 เลย <laughs> นี่แหละค่ะ ก็แบบนี้แหละค่ะแม่ชีก็ไม่ได้เว้ากับใครค่ะ พูดตัวเองค่ะ ตัวเองค่ะ มีอดีตค่ะ ทุกคนค่ะ อยากบอกว่าทุกคน แม้15 16ก็มีอดีตแล้วค่ะ มีความรักแล้ว นั่นแหละค่ะ พอไปแต่งงานก็มีอดีตไปเรื่อยๆแหละค่ะ ทุกคนมีอดีตแหละค่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะโลกค่ะโลก โลกคือกิเลสค่ะ โลกคือกิเลส แต่ใครจะว่ายังไงไม่รู้นะคะ แต่แม่ชีว่าโลกคือกิเลส กิเลสคือโลก นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันหมักหมมไว้ทุกอย่างในจิตดวงนี้ค่ะ ก็ชำระด้วยสติพุทโธพุทโธค่ะชำระได้ ตัวอื่นชำระบ่ได้นะคะแม่ชีแต๋ว
ค่ะ
ตัวอื่นจะชำระไม่ได้นอกจาก ตัวพุทโธพุทโธพุทโธ พุทธะจะได้เข้ามาอยู่ที่นี่ เข้ามาที่จิตดวงนี้ พุทธะมาแล้วก็กิเลสมันก็หนีไป นี่นะ ค่ะ โอ้โห <laughs> เห็นแม่ชีแต๋วด้วย เออ เห็นหลานด้วย
เก็บด้วยค่ะ
ขอให้มีความสุขค่ะ พุทโธมากๆ ค่ะ พุทโธมากๆ ดับทุกข์ได้ค่ะ ดับอดีตได้ค่ะ อ๋อ ดับอดีตทุกคนได้ค่ะ ด้วยพุทโธค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ